วัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายเขาฝากขายอะไรนะ ขาย กันชนหน้า 1.9 ตัวสูงขาวมุกนะ โอ้ใหม่มากนะครับ อันนี้ไม่ได้สีเนี่ยแทบไม่ได้ต้องทำไม่ต้องทำอันนี้สีขาวมุก แค่ไปเอา อันนี้ไม่ใช่ ไอ สีลอกนะสติกเกอร์อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ โอ้ใหม่ครับใหม่ คือว่าใหม่เลยแหละนะ รอยเหรอ รอยนี่ โอ้ยแทบไม่มีเลย นะผมเช็คให้หมดแล้วแหละ นะ เขาส่งมา คือยังไงล่ะ เขาฝากขายอะนะครับ ครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับตัวสูงนะ ตัวสูงแท้นะครับเนี่ยแท้ตัวท็อปโอ้หายากนะครับผมบอกว่าเลยหายาก ใครท่านใดที่ว่าหาอยู่ เนี่ยแท้ถอดเลยนะครับ นะแท้ถอด นะครับแท้ถอดเลย นะครับ ผมการันตีว่าถ้าแท้ถอด แล้วพลาสติก ไอ้กันชนเนี่ยอย่างเหนียวแล้วก็หนานะครับดูง่ายๆนะครับ จะเหนียวแล้วก็หนา นะครับ ก็รอยก็สภาพก็ เดี๋ยวนะ อันนี้รอยขนส่ง หนึ่งรอยละ แค่มีแค่ตำหนิแค่นิดเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นกาวหมดเลย อันนี้กระจังหน้าตัวท็อปมันจะเป็นออกดำๆนะครับ ตัวท็อปเลยเขาลอกสติกเกอร์ออกไง อันนี้1,500นะครับถ้าซื้อใหม่นี่โอ้โห แท้ด้วยนี่ ถ้าทำสีด้วยนี่ หลายตังค์นะ อันนี้เขาฝากขายถอดรถเลยนะแท้เลยนะ ครับ ก็ ถ้าซื้อใหม่เลย หลายตังค์อ่ะ ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับไม่ต่ำกว่า 5,000 เอาไปใส่ตัวสูงหรือว่าท่านใดที่จะแปลงตัวเตี้ย นะสายแปลงนะ แปลงตัวเตี้ยเอาไปใส่ตัวสูงได้นะครับ แต่ว่านะครับโป่ง มันก็ใหญ่ๆ นะครับแท้เลยนะครับไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยว ดูนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางนะครับก็ขาวมุกนะตัวสูง คือแท้ถอดรถเลย ทำไมเขาถึงถอดเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนเป็น สีอะไรนะกระจังหน้าอะไรนะเปลี่ยนสีด้วยแล้วก็เปลี่ยนกระชังหน้าเป็นมิวเอ็กนะครับเขาถึงเปลี่ยนถอดแท้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสนใจก็ 0934849975 0934849975 1,500 รวมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้สนใจก็โทรมา